นเยอะๆเนี่ยมันเรียกว่า Spaghetti chart ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันเกิดจากเวลาที่เราอยากจะเล่าเรื่องราวระหว่าง goal หรือ target ซึ่งคือด้านบน หรือจะเป็นด้านล่างก็ได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องย่อยๆ เช่น สมมติว่าเรามี target เท่านี้แล้วเรามีรายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ในที่เนี้ยของภาพเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีถ้าสังเกตดูมันจะมีอยู่ตรงเนี้ยเป็น3 step เห็นไหมคะ นี่เนี่ย เส้นบนสุด เส้นบนสุดเนี่ยนะคะ เส้นบนสุดเนี่ยนะ เส้นบนสุดตรงนี้คือ goal จริงๆแล้วก็คือแบบเป็นเวลาไทม์ไลน์ที่เราอยากจะให้ไปถึงเนี่ยเนาะไทม์ไลน์หรือว่าเป็นแบบ median days ส่วนอันเนี้ยจริงๆเป็น step 1 step 2 step 3คือเหมือนมันเป็นเวลาที่เราอยากจะทำงานอะไรสักอย่างเรามี goal ใช่ไหมคะ เรามี goal ว่าอ่ะฉันอยากจะทำได้ 49 วัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันหมายถึง step 1 step 2 step 3ก็คือรวมกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นมันห่างจากอันนี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจริง keyword หรือ storytelling จริงๆก็คือ gap อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าบางทีส่วนมากแล้วพวกเราชอบจะเวลาที่แสดงพวกกราฟที่มันมี goal มี target อะไรเงี้ย สิ่งที่เราสนใจไม่ใช่การเปรียบเทียบ goal หรือ gap เออโทษทีไม่ใช่การเปรียบเทียบ goal หรือเป้าของเรากับสิ่งที่เป็นจริง แต่สิ่งที่เราสนใจคือ gap เพราะฉะนั้นถ้าเราสนสิ่งที่เราสนใจคือ gap มันคือตรงนี้ต่างหาก เห็นภาพไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แล้วเนี่ยคุณโคซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็บอกว่า เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยลำบากละใช่ไหมถ้าเราดูอย่างเงี้ยมันงงมากๆไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นอย่างแรกเขาบอกว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือเปลี่ยนใหม่ก็คืออย่างแรกเลยคือด้านล่างเนี่ยค่ะเวลาอยากจะทำให้กราฟดีขึ้นนะลองดู axis ด้านล่างก่อน อย่างแรกเลยคือเนี่ยไอ้พวก Q อะไรนะ Q 1 2 3 4แบบเนี่ย เขารวบใหม่เลย คือเขาแสดงเป็นปีก็พอแล้วก็มีขีดเห็นปะคะ ถ้าทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยมันแบบ ไม่ได้เรื่องมันไม่เห็นไม่จริงหรอกเพราะว่าอย่างเงี้ยคนก็ดูไม่รู้เรื่อง เนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นไปได้เวลาที่เราทำ Q1 Q2 Q3 Q4 ค่ะ ให้แสดงเป็นปีก็พอแล้วใช้ขีดแสดง Q1 2 3 4 อันนี้เป็นหลักการการลด noise คนเราเนี่ยจะ process ข้อมูลได้ไม่เกิน 5 data point เนาะเพราะฉะนั้นก็คือเราลดเสียงด้านล่างเพื่อที่จะเพิ่มเสียงด้านบน ไม่งั้นเสียงมันจะตีกัน โอเคไหมคะ อ่ะจากนั้นแล้วเราก็มาเข้าเรื่องเนาะ เมื่อกี้ตอนแรกถ้าเราสังเกตดูภาพนี้วุ่นวายมากเลยใช่ไหมคะ ด้านบนสุดอย่างแรกมีตัวเลขแสดงทุกอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญคือ เดี๋ยวเราต้องกดออกก่อนหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญคือ มีตัวเลขแต่ว่าคนต้องมองหาว่าแต่ละสีแทนอะไร มันค่อนข้างวุ่นวายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่สองหลังจากเปลี่ยนด้านล่างนี้แล้ว ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ก็คือทำให้คนมองเห็นเลยว่าแต่ละเส้นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะคือเล่าไปเลยว่าโอเค แทนที่จะเป็นตัวย่อเนี่ยเป็นตัวย่อใช่ไหมเห็นไหมว่าเราใช้พื้นที่กับไอ้ Q1 Q2 Q3 Q4 เราเปลี่ยนใหม่คือเราเอาพื้นที่มาเล่าเปิดคำย่อให้เป็นคำยาวๆแทน เพราะฉะนั้นใช้คำย่อให้เป็นคำยาวเนาะเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นมีบางอย่างที่ย่อแล้วก็มีบางอย่างที่ยาวได้อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเราก็อยากให้คนรู้ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละเส้นมันหมายถึงอะไรไม่งั้นเราก็ต้องมานั่งแปลใช่ไหมคะ สุดท้าย ยังไม่สุดท้ายแล้วเราก็เสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นสีแต่สีตามเส้น สังเกตดูว่าสีมีไม่เยอะสีโทนเข้ม สีฟ้าเข้มแล้วก็สีส้ม คราวนี้ คุณโคบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญจริงๆ การเล่า Storytelling with data เนี่ยจริงๆก็คือว่าเราต้องเล่าว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง เหมือนคนที่เล่าเรื่องสนุกอะมักจะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิน นึกภาพออกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาเที่ยวเนาะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้มีตึก อันนี้คืออยู่ใน campus MIT เลยคือเรา จันขี้เกียจ <laughs> ก็เลยมาจองอันนี้เลยแก่แล้วถ้าเป็นสมัยเด็กๆที่มาอยู่ก็คือเดินเอา เพราะฉะนั้นต่อค่ะ ใครที่ฟัง YouTube อัดก็จันก็เมานิดนึงสร้าง story อะ การที่เราเล่า story ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมก็คือเราทำให้คนดูอิน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่า notification to settlement เกี่ยวกับ documents อย่างไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการง่ายๆก็คือเราจะต้องบอกคนดูนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากภาพนี้เราเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็คือ ตัวสไลด์เมื่อกี้จริงๆแล้วคือมันเปลี่ยนได้เป็นแค่ 2 เรื่องก็คือ total times total times ก็คือเป็นเส้นสีดำแล้วที่มันเป็น 1 2 ไอตรงนี้ค่ะ documents policy notification จริงๆมันคือ step 1 2 3 อันนี้แหละคือเรื่องเล่าของเรา ถ้าเทียบกับภาพแรก เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละเส้นมันเกี่ยวกันยังไง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากนึกออกคำว่า storytelling with data ก็คือ context หรือว่ารู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร มันคือ step 1 step 2 step 3แหมเห็นภาพไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยก็ทำให้ง่ายขึ้น แต่สิ่งสำคัญคืออาจารย์อยากให้สังเกตดูว่า อันเนี้ยไม่ใช่กราฟเส้นอย่างเดียว Spaghetti chart เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็น line chart แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น area chart เห็นภาพไหมคะ เพราะฉะนั้นมันทำให้คนเข้าใจง่ายขึ้นว่า area มันเป็นการรวม area stack chart เนาะผลรวมของอันนี้ จะถูกกลายเป็นเส้นข้างบนนี้ เห็นภาพไหมคะ ผลรวมคือถ้าเวลาเราแสดงแนวโน้มเราแสดงเป็นเส้นเฉยๆ แต่ถ้าสมมติว่าเราพูดผลรวมเรามักจะแสดงเป็นarea stack chart หรือเป็นทึบๆ อย่างเงี้ยค่ะเนาะ ในขณะเดียวกันแต่อ่ะอาจารย์ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะ แต่ภาพนี้มันไม่ได้แสดง gap ทุกคนอย่าลืมจำไว้ว่า story ที่เราจะเล่นจริงคือ gap ตรงนี้ต่างหาก ถูกไหมคะ ใช่ไหม จริงๆ คือเราอยากจะรู้ว่า มันห่างจากเป้าเท่าไหร่จำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีพวก total กับ step ย่อย target กับ actual เนี่ย ส่วนมากแล้วเราจำเป็นที่จะต้องหา gap ให้ได้ ซึ่งภาพนี้ไม่ได้ label gap ยิ่งภาพแรกเนี่ยยิ่งไม่ใช่เลย คือคนต้องนั่งดู gap เอง เห็นภาพไหมคะอ่ะเพราะนั่นคือจะขออนุญาตกดออกนิดนึงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อแบบนึงนะคะ เดี๋ยวเรากดออกก่อนปุ๊บ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่า จากภาพนี้เนี่ยเราจะทำยังไงได้ต่อไปสักครู่นะคะ ขอปรับเป็นนี้ปุ๊บ เพราะฉะนั้นแล้วจากภาพนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นอย่างนี้ค่ะ ตื้อภาพสุดท้ายเนาะ คือภาพนี้ นี่ภาพนี้ เดี๋ยวคลิกออกมาแล้วก็ปรับ โอเค ตอนนี้เรายังเห็น Windows อยู่ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราเล่าเรื่องอย่างนี้ค่ะ ก็คือสิ่งที่เพิ่มมาอย่างแรกเห็นไหมคะว่าสิ่งที่เพิ่มมาคือ เรา ลดเนี่ยเห็นไหมเราลดตัววัน ให้มันไม่ใช่คิวละแต่ว่าเล่าแค่ปี 2 เราทำเป็นกราฟไม่ใช่กราฟเส้นทั้งหมด แล้วเราก็เอาตัวเลขออก เราทำแค่กราฟเส้นอันนี้ กับ กราฟ stack อันนี้ใช่ไหมคะ อย่างที่ 3 ก็คือเราทำเป็น area chart อย่างนี้ เนี่ยค่ะ ก็คือตรงเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญ คือเราแบบจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องทำเป็นสีฉูดฉาดก็ได้ เพราะฉะนั้น storytelling ที่ดีจริงๆ อันเนี้ยที่อีกอันไม่มีคือคำพูดนี้ คือ ideal waiting time เท่าไหร่ คือคนด้านล่างอ่ะคือแบบ working เสร็จปุ๊บด้านบนเนี่ยก็คือเป็น settlement สิ่งที่คน concern จริงๆ คือการรอ ซึ่งก็คืออันนี้ เห็นภาพไหมคะ ชเวบชเวบชเวบ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะจะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะสามารถบอกได้เนาะว่าทำยังไงเราถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรดู duration ได้โทษทีดู gap ได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มี goal มี actual นะคะ อย่างอันนี้ก็เป็น total กับ step ใช่ไหมคะ step ย่อยแล้วก็ total ใหญ่ เราต้อง label gap แทน สิ่งนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจริงๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาสรุปอีกรอบกันนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะอยู่ในหนังสือพยายามพูดถึงหนังสือซึ่งยังไม่ได้ออกและยังไม่ได้เขียน แต่ว่าตอนนี้เขียนแล้วนะคะ อยู่ในหนังสือเล่มใหม่นะคะ เป็นหนังสือเล่มที่ 4 ของเรา แล้วก็อาจารย์คิดว่าเล่มนี้จะเป็นเล่มที่ เขาเรียกว่าอะไร จะเป็นอีกเล่มที่คล้ายๆกับพูดด้วยภาพก็คือเป็น proof of concept ใหม่ๆ ก็คือเราจะเอาเรื่อง data visualization แต่ว่าเรามาทำให้ง่ายขึ้น ตอนนี้เรามี อาจารย์ไปหากราฟิกมาแบบพิเศษเลยนะคะเนาะเป็นแบบต่างชาติเลย นี่เล่าให้ฟังเนาะก็คือตั้งใจทำมากๆ ก็อันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าพวกเนี้ยก็น่าจะมี แต่คราวนี้สำหรับหนังก่อนหน้าที่หนังสือจะออก ซึ่งยังไม่ออก แต่หวังว่าจะออกตุลาเนาะก็คือทันงานหนังสือพอดีที่แบบ น่าจะทุกคนน่าจะได้ไปเดิน ก็ที่ศูนย์สิริกิติ์เขาว่ากันว่านะ จากภาพนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปคือ 1 เราเปลี่ยนคิวเห็นไหมคะ ให้เป็นปีก็พอเราใช้ขีด 2 ตัวเลขเราตัดออก คือเราชอบคิดว่าเราอยากแสดงตัวเลข แต่จริงๆตัวเลขมันทำให้เราเกิด noise และไม่มอง space ตรงนี้ คือเราต้องเลือกว่าจะย่ออะไรแล้วขยายอะไร ซึ่งสิ่งที่เราจะขยายจริงๆก็คือตัว gap ตรงนี้ต่างหาก แล้วก็ตรงนี้ ซึ่งเห็นไหมคะว่าภาพเมื่อกี้ไม่มี ภาพเมื่อกี้เราไม่ได้คิด 3 story ที่เกิดขึ้นก็คือเราโยง legend มาตรงนี้ เห็นไหมคะ ปึ๊บ นี่ อึ๊บ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนก็จะอ่านจากซ้ายไปขวา แล้วก็บอกเลยว่า ซ้ายเส้นสีดำคืออะไร step ที่ 1 ใช่ไหมคะ ขวา แล้วก็เส้นลงล่างลงมาใช่ไหมคะ แต่ละสีแต่ละ area chart คืออะไร สิ่งนี้จริงๆ เราเปลี่ยนจากเปลี่ยนชาร์ตด้วยนะ เราเปลี่ยนจากกราฟเส้นธรรมดาให้เป็น area stack chart ซึ่ง area stack chart จะเป็นการเล่า total ส่วนถ้าเป็น line chart จะเป็นการเล่าแนวโน้มเนาะ แล้วก็จริงๆ แล้วสิ่งที่อย่างที่บอกว่า storytelling จริงๆ อันนี้ที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้ approximate waiting times เป็นเนี่ยแล้วก็เขียนว่าเป็น 18 days ซึ่งอันเนี้ยเห็นไหมว่าด้านซ้ายไม่มีประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ ชึบเพราะฉะนั้นเราก็เผื่อเอาไปใช้กันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์เอาเนี่ยไปอัพใน YouTube อีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอกดปิดก่อน